Jae tui in aus สวัสดีจ้า คลิปนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เจ๊จะมาพาชมตลาดนัดเมืองฝรั่ง ที่ Palm Cove เมืองที่ว่าเจ๊อยู่และทำงานด้วย ที่นี่เขาจะมีจัดทุกวันอาทิตย์แรกของต้นเดือน เดี๋ยวจะพาเพื่อนชมว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ผู้คนหลากหลายมากเลย เพราะว่าโควิดก็เริ่มซาลงแล้ว ไม่มีแล้วตอนนี้ นี่เป็นร้านขายโดนัท ขายปลาหมึกทอด ผู้คนเยอะแยะ นี่ขายผลไม้จากสวน เป็นผักออร์แกนิก ปลูกเองขายเอง ขายรูปภาพ ชุดกาชากาแฟ จะมีดนตรีสดมาเล่นให้ฟังด้วยจ้ะ ดนตรีเพราะมากเลยเพื่อนๆ คนเดียวเล่นทุกอย่างเลย เป็นดนตรีเปิดหมวกนะจ๊ะ เดินต่อจ้ะเพื่อนๆ นี่เป็นเขียงจากไม้นาฬิกา ของตกแต่งบ้านจ้า นี่เป็นซอสพริก ซอสมะเขือเทศจ้ะ ร้านกาแฟข้างๆ ผู้คนเยอะมาก Palm Cove นี้เป็นเมืองตากอากาศที่อยู่ติดทะเล อากาศจะคล้ายๆภูเก็ตบ้านเราที่เมืองไทย ช่วงฤดู high season นี้โรงแรมเต็มหมด นี่เป็นแมสลายต่างๆ ขายของตกแต่งบ้านจ้า ขายรูปภาพ สวยๆทั้งนั้นเลย ภาพวิวทำจากเปลือกหอย นี่ขาย ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นวด น้ำมันหอมสำหรับนวดครับ เป็นปาล์มขี้ผึ้งหอม ทำจากธรรมชาติ เสื้อผ้าก็ขาย เป็นขี้เป็นผึ้ง เทียน วันนี้วันนี้ผู้คนเยอะมาก ทั้งมาเล่นน้ำทะเล ทั้งมาดูตลาดนัด เสื้อผ้าสวยๆจ้ะ ต่างหูสวยๆจ้ะ
We go looking for Mum in a minute. Hang on, Grandma wants to have a look here.
แหวนทำจากโอปอ
Yeah, yeah.
เพราะว่าออสเตรเลียนี้เป็นประเทศที่มีโอปอสวยที่สุด เสื้อผ้าเด็กน่ารัก มีทั้งคนมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สวย นี่เป็นกระเป๋าสะพาย สวยๆจ้า เสื้อผ้าเด็กน่ารักมากเลย เป็นสร้อยคอ ราคาก็สิบห้าเหรียญ ยี่สิบเหรียญ คูณยี่สิบสี่เข้าไปนะจ๊ะ นี่เป็นแคนดี้ ลูกอม เสื้อผ้าจ้า รองเท้าเด็กน่ารักมาก เด็กเล็กๆ
Be a bit high in your head, I think.
ผู้คนเยอะแยะ ร้านอาหารข้างถนน เวลาเขาจัดงานเขาจัดเขาจัดเอ่อที่ถนนนะ รถห้ามวิ่งทั้งวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายห้าโมงเย็น ห้ามรถทุกชนิดวิ่งผ่าน
What is that?
ร้านขายผลิตภัณฑ์ให้หมา น้องหมา น่ารัก น่ารัก อาหารสำหรับน้องหมา
Yeah, I got out of your dog. Out of your dog.
ขายผลิตภัณฑ์สปา มีหมดทุกชนิด หอมมากเลย Hot and Cold Pack
See, she talks or this or sound. She uses that so much.
ยี่ห้อนี้ดังมากเลยสปาจา Natural Skill เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจ้ะ เพราะทุกวันนี้คนเราจะเริ่มหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
Uh, she fell behind a little bit, and then Jaden probably stopped. Uh, Jaden
เสื้อผ้าสวยๆหมวก ชุดกันเปื้อน ผู้คนเยอะมาก ที่ออสเตรเลียตอนนี้ เขาฟรีกันแล้วนะ ไม่ต้องสวมแมสกันแล้ว เวลาเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ต้องสวมหน้ากาก ยกเว้นจะขึ้นเครื่องบินอย่างเดียว ต้องถึงสวมหน้ากากตอนนี้
I think everybody will vote. Yeah, my mate went out yesterday. Went out to Subury and that.
We don't have a plain. We have apple cinnamon, walnut, or mango and coconut.
Banana bread
But all banana bread.
เค้กกล้วยหอมทำเองขายเองจากสวนเอง เป็น gluten free นะจ๊ะ คนที่ทาน gluten free จะทานได้
I got two boys. One's uh, born here. Yeah, yeah. So I got married in eighty-eight.
ความยาวของตลาดน่าจะประมาณเกือบๆหนึ่งกิโล
Yeah, go on, work this one out. <laughs> Hey, there it is.
That blue one. Oh, no, no, but I mean,
These are really cool. Like, even if they're not shiny, like, they're like unfinished.
เครื่องประดับสวยมากเลยเพื่อนๆ ต่างหู ทำจากหินนะ
But there's money in here.
ร้านนี้ขายเทียนหอมจ้ะ หอมมากๆ
Maple syrup and spice.
มีหลายกลิ่นกลิ่นต่างๆ
Is that this one?
ร้านนี้ขายหมวกจ้า เอาสักใบไหมจ๊ะเพื่อนๆ หมวกสวยๆจ้า เบบีขายของให้เด็กๆจ้ะ เขียงใหญ่ๆจ้า เขียงทำจากไม้นะจ๊ะ ร้านขายน้ำปั่นจ้ะ ร้านขายไส้กรอกต่อคิวยาวจ้ะ ร้านนี้ขายมันฝรั่งทอดนะจ๊ะ ส่วนร้านนี้โทนี่พิซซ่าเป็นร้านค้าประจำเจ๊ เดี๋ยวกลับมาเจ๊จะต้องมาซื้อ
Oh yeah, okay. All right.
หมดแล้วจ้าเพื่อนๆ ก่อนจากกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจได้ทำคลิปครั้งต่อไปจ้า สวัสดีจ้า